ครับสวัสดีครับนี่เจอเชมครับในนำสนามตรวจเช็คซ่อมปั๊มน้ำนะครับ HITACHI นะครับมีปัญหา น้ำรั่วนะครับ โอเค เป็น HITACHI รุ่นนี้นะครับ WT-P 200H นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นถังใหญ่นะ มีปัญหาน้ำรั่วด้านล่างนะฮะเนี่ยจะมีคราบน้ำอยู่ จะมีรั่วใต้ถัง แล้วก็อาจจะมีรั่วเนี่ยนะแถวซีลต่างๆเนี่ยนะฮะ เบอร์เกนเนี่ยถังด้วยนะฮะ เป็นสนิมแล้วนะครับนี่นะฮะผุนะฮะ โอเค ก็เลยเบิก ถังตัวใหม่มานะครับ เป็นถังสแตนเลสนะครับใช้กับ HITACHI นะครับ200 วัตต์ถึง300 วัตต์นะครับตัวนี้ โอเคเป็นรุ่นนี้นะครับ มีรับประกันด้วย1 ปีนะถัง มันเกินอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็จะมีชุดซีลยางใหม่นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีน็อตพร้อมนะครับ เป็นประแจเบอร์13นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวเดิมนี่เบอร์อะไร13เหมือนกันนะตัวนี้ โอเคแล้วก็มีชุดบล็อกต่างๆนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวปิดน้ำก่อน ตัวนี้ขาเขาดัดแปลงนะใช้ขา วางคอยร้อนแอร์มาใส่ จะมีตัวนี้เป็นสนิมนะขันไม่ออกเมื่อกี้ลองขันแล้ว ไม่มี หมุนจากพื้น เดี๋ยวเราปิดวาล์วมิเตอร์หน้าบ้านก่อนนะครับ ปิดตัวไหนได้เอ่ย น่าจะตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเค ปิดได้ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ติด ฝั่งนี้เปิดออกไว้ ปิดได้ฝั่งหนึ่งก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดก๊อก เปิดน้ำทิ้งนะครับ น้ำไหลออกจากถังนะครับ โอเครอน้ำหมดแป๊บนึง โอเคก่อนใส่ก็วางทำท่าทำทางดูก่อนนะครับ ดูท่านี้นะ ตัวนี้ น้ำออกนะครับ น้ำเข้า ตัวนี้น้ำเข้า มาดูท่า ดูทางให้ดีนะครับ โอเค ขันตัวน้ำออกก่อนก็ได้ แจเบอร์13หรือใช้บล็อกก็ได้ฮะนี่แจแหวนได้ก็โอเค อาจจะสั่นหน่อยนะฮะมือเดียว ถ่ายไปหยุดไปแล้วครับ โอเค โอ เคฝั่งนี้นะฮะน้ำเข้า ทีนี้กดลงนะฮะ ก็ระมัดระวังนะขัน ไฟก็ปิดนะครับปิดเบรกเกอร์แล้วปิดสวิตช์แล้ว ปั๊มจะทำงานตลอดนะฮะ โอเค เอาละแล้วก็เลื่อนปั๊มได้แล้ว เอาขาออกก่อนนะครับต้องใส่ขาใหม่ โอเคครับทีนี้ก็ เอาขายางออกนะครับ ตัวนี้ต้องข้อออก แต่ยางนะเพราะตัวนี้น็อตมันตาย โอเคตอนนี้ก็ ตัวมอเตอร์จะเพิ่งถอดนะครับ ถอดนี่ก่อน ฝาระบายน้ำนะครับ ตัวนี้เอาไว้ไล่อากาศนะตัวนี้ แกะนี่เอามาใส่ตัวนี้กัน ใส่ปั๊มก่อนนะตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับ มาใส่จุดนี้นะครับ โอเคขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ยางตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นยาง โอเคยางให้มาแค่3 4 อัน เอ้ย5 อันนะครับ เพราะว่าใส่จุดจำเป็นนะตัวนี้ไม่มีมานะครับ ตัวนี้แกะมาละ นี่ที่มียางอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องเอาสนิมนี่ออกก่อนนะครับ โอเคครับล้างสนิมออกบางส่วนแล้วก็ใส่ ไปเลยนะเดี๋ยวจะสลับกัน โอเคจะพอดีแล้วนะครับอย่าลืมใส่แหวนนะครับเขามีแหวนให้ด้วย น็อตเบอร์13นะครับ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวจะผิดท่านะครับไม่ใช่อะไร ใส่ตามเดิมนั่นแหละครับ ใส่ไปหนึ่ง โอเคครับแน่นแล้วครับ ต้องดูก่อนว่า อยู่ไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ต้องหนุน ยางประกบอีกทีนะครับเพราะว่าตัวเตล็ดมันจะ ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ นะครับ นี่เหมือนกัน โอเค ต่อไปก็คัน ย้ายตัวปั๊มนะครับมาวาง ตัวนี้ แล้วก็มีเฟชเชอร์ตัวนี้นะครับก็ต้องถอดออกเหมือนกัน ออกย้ายยกชุดนะครับตัวนี้จะเป็นสนิมหน่อย ตัวนี้ก็เบอร์13เหมือนกันนะครับ มีอะไรมากก็ยกวาง แล้วก็เปลี่ยนยางชุดนี้ด้วย ยางประกบถังนะตัวนี้อยู่นี่ ตัวนี้ใหม่นะครับ ตัวนี้ต้องถอดสายนิดนึงนะ ตัวนี้เกะฝานะเมื่อกี้วางไว้เฉยเลยนะเกาะหลวมๆเลย โอ้โหต่อไม่แน่นเลยนะนี่ spark อยู่ด้วยนะ ต้องถอดสายนี่นะ สาย pressure ตัวนี้นะฮะเพื่อจะหมุน ตัวนี้ถอดนี่ได้กับตัวนี้นะฮะ โอ้นี่รวมหมดเลย โอ้นี่ละลายหมดเลยนะ arc ไปนานแล้วนะ แสดงว่าช่างต่อไม่ได้ดูนะเนี่ยมันหลวมอยู่นะฮะ โอเคครับ ไหนพี่ลองเปิดสวิตช์ครับ
เปิดนะ
ไฟรั่วดูดช่างอยู่เมื่อกี้
เนี่ยเปิดแล้วแต่ว่ามันไม่
เอาไม่ไอ้นี่
ตรงไหน
ลองปิดครับ
ปิดนะ
ครับสีดำเป็นลายอยู่ ใส่ไฟผิดครับ เปิดครับ นี่ฮะ เอ็นนะฮะตัดเอ็นอยู่นะครับ
อ่า
ต่อสายไฟผิดอยู่นะ
เอาเหรอ
ครับเนี่ยระวังด้วย
ตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้นั่น
ไม่แน่ใจไม่ สายเมนน่าจะผิดหรือสวิตช์ผิดอยู่ครับ ปิดสวิตช์แล้วไม่ปิดนะครับมีไฟ ระวังนี่เดี๋ยวขอดูหน่อย
เอาเหรอ
ดูดช่างแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห
เอาเหรอ
ตัวไหนครับตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ถ้าอย่างนี้เปิดครับ
เออ
อันนี้เปิดนะ
ใช่
อันนี้ปิด
ค่ะ
สายไฟน่าจะต่อผิดอยู่ ตัดเอ็นนะครับ ตอนนี้ไฟดูดช่างเนี่ย ว่าแล้วทำไมเขาต่อแค่อันนี้วางๆไว้เฉยต่อไม่เข้าด้วย แสดงว่าก็น่าจะดูดช่างเหมือนกันแหละข้างก่อนเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อไม่มีครับไอ้นี่ไม่มีกันดูด
มันมีไม่มันมีเขียนไว้ว่าอันไหนเป็นอันไหนหรือเปล่าไม่มีฮะ
ไม่มีครับเดี๋ยว ตัวนี้ไม่มีกันดูดด้วย50 แอมป์ เป็นเบเกอร์ธรรมดาอ๋อมีกันดูดตรงนี้อยู่มีแต่น้ำอุ่น น้ำอุ่นมีกันดูด ชั้น2ชั้น1ปั๊มโอเคปั๊มตรงนี้ชั้น1ปิดก่อน ระวังกันด้วยเรื่องสายไฟ
ใช่
เมื่อกี้ใส่รองเท้าอยู่นะดีใช่ไหมพยายามไม่เปียกน้ำนะครับ
อืม
ไม่งั้นจะ
ดีค่ะ save ตัวเองไว้ก่อน
เหลือแต่ชื่อครับ เนี่ย ปั๊มเขาไม่ได้ขันไว้ด้วยตอนแรกๆขันไม่แน่นหลวมๆหมดเลยเนี่ย
เหรอ อ๋ออืม
มันอาร์คดีปั๊มไม่ไหม้ โอเคครับตัวนี้ก็ใช้ประแจเลื่อนนะครับ ขันแล้วก็ค่อยเอามือหมุนอีกที โดนไฟดูดแล้วใช่ โอเคครับหมุนมาแล้วนะครับ งานเข้าแล้วปัญหาครับตัวนี้หมุนตาม เหลือตัวเดียวนะครับตัวนี้ใช้ควงแบนงัด โอ้ลูกหมูไม่ได้มาด้วย หมุนตามนะครับตัวนี้ เป็นสนิม โอเคขาดออกมาเลยนะครับ รอดแล้ว โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีนี่นะครับ โอเค เอากระบอกออกมากันนะฮะ ระวังแตกนะครับ ดูแล้วนะอยู่ท่าไหนท่านี้ โอเคตัวนี้ต้องใช้ยางตัวใหม่ ตัวใหม่ก็ วางเข้าไปครับ ท่าเดิมนั่นแหละประกบนี่นะ ที่มียางตัวนี้อีกทีนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าซึมได้แล้วนะ เดี๋ยวดูกัน เปลี่ยนให้หมดนะครับ รอยดันปิ้นเลยนะครับเดี๋ยว มันบี้แล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ไปดูกันว่ารั่วหรือเปล่านะครับ พอขันออกมาเดี๋ยวกลัวประกบไม่เข้า ตัวนี้ก็ยกวางเลยนะครับ โอเคครับใส่น็อตแล้วก็ประแจเบอร์3คันให้แน่นนะครับ โอเคปลารุ่นนี้ก็23ไมโครนะ220 โวลต์นะ เสร็จก็ใส่เพชเชอร์นะครับ หมุนให้ดีระวังอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ โอเค ก็ ใช้ประแจเลื่อนขันให้แน่นนะครับ โอเคเราต่อสาย pressure จุดนี้นะฮะ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ กับสายสีแดง โอเค ตัวนี้หลวม อาจจะเอามาต่อตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยละลายหมดเลยนะครับ ละลายยังไม่ได้อาร์คอันตรายนะสายไฟละลาย โอเค เดี๋ยวยกใส่ขาแล้วก็ขันยึดครับ โอเคครับตัวนี้ก็ใส่ประเก็นตัวใหม่นะ ตัวก็ใส่จุดนี้ นะครับ ใส่ตรงนี้นะฮะ ตัวใหม่ โอเคครับตัวนี้ก็ขัน ตัวนี้มีตะเล็ดให้นะครับ ใส่ยางตัวใหม่ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ใส่น็อตตัวเดิมนะครับ ยางใหม่ ตัวนี้1 นิ้วนะฮะตัวนี้ ท่อ4 หุนลดเหลี่ยมนะครับแล้วก็1 นิ้ว 1 นิ้วลง4 หุน 4 หุนหรือ6 หุนนะไม่มั่นใจท่อมันใหญ่ๆอยู่น่าจะ6 หุน ตัวนี้เหมือนกันลดเหลี่ยม1 นิ้ว ลง6 หุนนะดู ถ้า4 หุนน่าจะเล็กกว่านี้ โอเค นี่ก็ได้เวลาเปิด test น้ำดูนะครับใส่ไฟยังไม่ต้องต่อนะ test น้ำก่อน ตัวนี้คงต้องต่อตรงเอา หรือจะต่อเลยก็ได้นะตัวนี้เดี๋ยวต่อกันก็ได้ ต่อแล้วก็เช็คสายให้แน่นนะตัวนี้มาต่อตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อนี้ โอเคครับตัวนี้ก็จ่อจุดนี้นะฮะสีเทาสีดำก็คันนี่เลย จะได้ครอบฝาได้นะครับก่อนหน้านี้ครอบฝาฝั่งนี้มันจะครอบไม่สนิท โอเคประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเปิดน้ำ test ดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับโอเค เปิดวาล์วน้ำนะครับ test ก่อน ปิดก๊อกก่อน ดูก่อน เปิดนะฮะรอให้น้ำเต็มถังก่อน เปิดสวิตช์ปั๊มก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ตัวนี้ โอเค ปั๊มทำงานแล้ว เดี๋ยวมีวาล์วปิดอยู่ใกล้น้องรอสักพักนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะตอนนี้ นี่ดูตอนที่เขาตัดแล้วนะครับ
ยังรั่วไหมคะ
ยังไม่รู้ยังไม่รั่วนะ
นี่ค่ะ
โอเคตัดแล้วนะครับ ดูกัน ยังฟรีๆอยู่นะ แต่ตัวนี้มันบี้อะท่อตัวนี้มันบี้นะแต่น้ำไม่มีนะ
อืม
ไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะครับเราเปิดก๊อกด้านในหน่อยด้าน
ค่ะ
เปิดก๊อกอ่างล้างจานอะไรเงี้ยครับเปิดสักพักแล้วปิดอะครับ โอเคไม่มีน้ำหยดไม่มีอะไร เดี๋ยวค่อยแก้เรื่องไฟอีกทีนะครับ ปิดเลยครับ ปิดเลยครับ ปิดก๊อกเลยครับ
ของเก่ามันเรียก รั่วตรงไหน
ครับ
ตรงท่อป่ะหรือว่า
มันรั่วซึมหลายจุดครับตรงน็อตบ้างตรงนี้บ้าง
อ๋อ
ตรงฝาตรงนี้ด้วย
แต่ท่อไม่รั่ว
ไม่รั่วครับท่อไม่รั่ว
กลัวท่อรั่วไม่เป็นเรื่องเลย
โอเค ครับ ดูครับ
ไม่รั่วแล้วเนาะ
ไม่รั่วแล้วครับไม่รั่ว
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่รั่วละไม่รั่วละ โอเคเดี๋ยวครอบสายไฟกัน โอเคนี่ก็ครอบฝานะฮะตอนนี้สายไฟออกตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วตัวเดียวครับ
เฮ้ย แต่ว่าข้างในนี้เป็นของเรา
ครับครับฝั่งนี้แหละครับโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์
ตอนใหม่ๆไม่รู้ว่าอันไหนของเราพอลองออกรู้แล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ครับในการ เปลี่ยนซ่อมปั๊มน้ำรั่วนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่ชมงาน
อันนี้น้ำยังไหลลงท่อ
อ้าวเดี๋ยวนะ
เนี่ย